สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาเจาะเด่นลาวพัฒนาให้นะครับ วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567 นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้ 3 สูตรลง 3 สูตรไปแล้วนะครับ สูตรที่ 1 ได้ 0 1 2 สูตรที่ 2 ได้ 3 4 5 สูตรที่ 3 ได้ 6 7 8 นะครับ แล้วก็ได้จับคู่ชุดไว้นะครับ ตามเลขเด่นที่ได้คือ 0 1 2 นะครับ อ่ะ 0 2 นะครับ 0 กับ 2 เด่นมาสูตรที่เคยจับเด่นนะครับงวดก่อนก็ได้4 กับ 6 นะครับ ผมไปเน้นที่ 4 นะครับ มา 6 นะครับ มา 6 วันนี้เน้นทั้ง 2 ตัวนะครับ 0 1 2 0 กับ 2 นะครับ 0 กับ 2 ในสูตรที่ 1 นี้นะครับ ในสูตรที่ 1 นี้ แล้ววันนี้ก็จะมาจับเด่นให้ว่าแต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่ม 3 4 5 ตัวไหนจะเด่นนะครับ สูตรกลุ่มที่ 1 ได้ไปแล้ว 0 1 2 นี่ได้ 0 กับ 1 0 กับ 2 นะครับ สูตรกลุ่ม 3 4 5 นี้มันจะเด่นจะเลือกกับ2ตัวนะครับ แล้วก็ 6 7 8 ก็จะเลือกกับ2ตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเอามาจับประกบกันมันจะเยอะไป เพราะว่าเลขมันก็เยอะนะครับ เลขมันก็เยอะเพราะว่ามันมี 9 ตัวแล้วนะครับ ขาดตัวเดียวนะครับก็คือ 9 นะครับ ขาดตัวเดียวคือ9งั้นเราก็ตัดออกไปฝั่งละ 1 ตัวนะครับ มันก็จะเหลือ 6 ตัวก็น่าจะพอดีนะครับ ก็จะลงให้เป็น 10 2 ตัว หน่วย 2 ตัว และก็ร้อย 2 ตัวนะครับ หรือกรณีมันมาเป็นเลขล่างก็จะได้ 1 คู่นะครับ เป็น 1 คู่ก็แล้วกันนะครับ ครับก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติ การออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็น โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ดึงออกมาแบบใหม่นะครับ ดึงมาใส่นี้นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 22 มีนาคม 2567 นะครับ ในสูตรที่ 1 นี้ได้ตัวเด่นไปแล้วนะครับ ได้ไปเด่นไปแล้วก็คือ 0 กับ 2 นี้นะครับ 0 กับ 2 0 กับ 2 คู่ประกบนะครับ คู่ตัดนะครับ 0 กับ 2 อันนี้ก็จะได้ 0 กับ 2 นะครับ 0 กับ 2 วงกลมเลยดีกว่า ชัดเจนกว่า <coughs> วงกลมนะครับ ชัดเจนกว่า และลงไฮไลท์ให้นะครับ อันนี้ตัวเด่นชุดที่ 1 ชุดที่ 1 นะครับ ตัวเด่นชุดที่ 1 วันนี้ก็จะไปดูตัวเด่นอีก 2 กลุ่มที่เหลือนะครับ ตัวเด่นอีก 2 กลุ่มที่เหลือนะครับ ตัวเด่นอีก 2 กลุ่มที่เหลือเพื่อหาข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าเอาสูตรนี้มาจับนะครับ ถ้าเอาสูตรนี้มาจับ สูตรนี้คือสูตรอะไรนะครับ สูตรที่แสนพันหน่วยบนนะครับ แสนพันหน่วยบวกกัน2บวก7 2บวก7เป็น9นะครับ9บวก6เป็น15จะได้5 6 7นะครับได้5 6 7ถ้าเอาตัวนี้มาจับนะครับก็ มันก็มีอยู่นี้ด้วยนะครับ6 7ด้วยนะครับมันจะมาอะไรนะครับก็จะมีนี้ มีนี้มีนี้นะครับสูตรนี้นะครับ5 6 7ถ้าเอาสูตรนี้มาจับ นะครับ สูตรนี้มาจับ เป็น2สูตรนะครับสูตรที่1สูตรที่2นะครับ สูตรที่1มันก็ตรงกันเลยนะครับแต่ กับสูตร2สูตรนี้นะครับวิธีคำนวณสูตรที่1นะครับพันสิบบนลบ1นะครับพันสิบบนลบ1สูตรที่2 พันร้อยสิบ นะครับพันร้อยสิบลบ1นะครับแต่ว่าก็มาทั้ง2สูตรนะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้งวดฝั่งหนึ่งได้7ฝั่งหนึ่งมี0นะครับฝั่งนี้ วันนี้ก็6 7 8 3 4 5ฉะนั้นว่า เราก็มั่นใจว่า2สูตรนี้ก็จะมานะครับมา หรือเราจะประกบตัวใส่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเยอะไปอันนี้ได้0กับ2แล้วได้0กับ2แล้วมันจะอยู่ยังไงมันจะอยู่110หน่วยไหม หรือมันจะไปดูพันหรือหลัก10ล่างนั่นเองนะครับ ถ้าชนนี้ตัวนี้ได้2นะครับ2ก็จะเด่นกว่า เสียน2ก็จะเด่นกว่า0แต่ว่า เราไม่คงไม่ให้ว่าเด่นกว่ากันนะครับเอาทั้ง2ตัวนั่นแหละนะครับก็จะหาไปก่อน ตัวไหนมันตัวไหนอีก <coughs> ตัวไหนอีก ตัวไหนอีก ตัวนี้ สูตรนี้ได้7 8 9นะครับ7 8 9ก็จะมี7 8นะครับ7 8อันนี้ก็ 9 0 1 1 2 3ก็จะมี2นี่แหละ2 3ตัวนี้1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4ก็จะมี2เด่นนี่แหละ1ก็มี3 4นะครับ อันนี้6 7 8ลงไปเลยให้ดูแล้ว6 7 8ซ้ำนะครับ ข้อมูล10บน ข้อมูล10บนนะครับ8013 80134อันนี้ข้อมูล10บน80134เอาเขียนไว้ฟังนี้หน่อยนะครับ80134 10 บนนะครับ 10 บน 8 0 1 3 4 เป็น 10 บน 8 0 1 3 4 9 0 1 2 9 0 1 2 0 1 2 มานะครับ 0 1 2 มา <coughs> อันนี้อีก 2 สูตร 2 3 4 3 4 นะครับ แล้วก็ 2 ก็มา 3 4 ฝั่งล่างได้ 7 8 9 นะครับ ได้ 7 8 9 นะครับ ได้ 7 8 9 ได้ 7 8 9 7 กับ 8 นะครับ อ้าวถ้าเรามองดูที่ขีดไว้นะครับ ที่ขีดไว้ <coughs> กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 ก็จะเด่นที่ 7 กับ 8 นะครับ ดูรอยขีดนะครับ 7 กับ 8 แต่เด่นที่สุดก็คือ 7 เด่นกว่านะครับ 7 เด่นกว่า 7 เด่นกว่า กลุ่มที่ 2 3 กับ 4 3 กับ 4 โดยมี 3 เด่นกว่านะครับ 3 เด่นกว่า ได้ฝั่งละ 2 ตัวทีนี้จะมาเลือกเราจะเลือกจากนี้ไหม ถือว่าเลือกจากแคตตาล็อกเป็นแคตตาล็อกหรือก็ได้นะครับไม่ต้องเขียนใหม่นะครับฉะนั้นเราก็จะได้ ถ้าเอา 0 กับ 2 ไปประกบกับทั้ง 2 สูตรนะครับ ก็จะมี 0 0 3 ตัวขีดไปแล้วล่ะนะครับ 0 4 นะครับ 0 4 มี 07 นะครับ มี 07 มี 08 นะครับ 0 นะครับ ถ้าจะมี 0 ก็คือ 0 3 0 4 0 7 0 8 นะครับ ถ้าเอา 3 แล้ว 0 แล้วทีนี้ ถ้าเอา 2 มาก็จะ 2 3 2 4 นะครับ 2 4 ก็จะ 2 7 2 8 2 7 2 8 <coughs> ทีนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วมี 0 กับ 2 เป็นตัวยืนแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาลงถอดออกมาใส่ตรงนี้ให้นะครับ ถอดออกมาใส่แผ่นนี้ให้ ก็จะเป็น 0 3 0 4 0 7 0 8 2 3 2 4 2 7 2 8 8 ชุดนะครับ ก็จะเหลือ 8 ชุด ทีนี้ เมื่อได้ 8 ชุดแล้วนะครับ ถ้าเราจะประกบเป็น 3 ตัวนะครับ ถ้าชุด 03 ถ้าชุด 03 หลักร้อยที่จะนำมาใส่นะครับหลักร้อยที่จะนำมาใส่ก็คือ7กับ8นะครับ7 0 3 8 0 3 0 4ก็เหมือนกันนะครับ7 0 4 8 0 4นะครับ03เอานี้ไปนะครับเอา7กับ8ไป ถ้า7 0 7ถ้า07ก็จะเอา3กับ4ก็คงไม่เอาไม่ประกบนะครับเพราะว่ามันเป็น ตัวอยู่แล้วนะครับเอา2ทีนี้ 2 3ก็จะได้7นะครับ8 2 3 7 2 4 8 2 4นะครับก็ได้1 2 3 4 8นะครับ8คู่ชุดนะครับ8ชุดโต๊ดนะครับ8ชุดโต๊ดตรง ตรงโต๊ดนะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับแนวทางลาวพัฒนา นะครับที่ จับวิเคราะห์เจาะออกมาให้ว่าหากลุ่มเด่นที่สุดนะครับทีนี้ตัวที่จะเด่นที่สุดนะครับตัวที่จะเด่นที่สุด นะครับ เรามาดูนะครับเรามาดู ถ้าเรามาดูเด่นที่สุดนะครับก็ต้องจับ2นะครับ2นี้เป็นอะไรบ้างนะครับจะมี2 3 2 4 2 7 2 3 2 3นะครับ2 3แล้วก็2 7 2 8ระหว่าง4กับ8อ่อนกว่า3 3กับ7นะครับเพราะว่า3นี่เราที่ขีดได้มี ร่องรอยการฉีดประกบไปชนเยอะหลายกว่านะครับมากกว่า ถ้า0ไม่เอา0นะครับก็จะเอาประมาณนี้เอา2 3นะครับ2 3ถ้า2 3ได้อะไรบ้างก็จะมี3ตัวได้7 2 3นะครับเป็นตรงโต๊ดนะครับ8 2 3นะครับมี2 7ไหมนะครับ3 2 7โอ้ได้อยู่นี้ด้วยกันนะครับ2 7 2 7ก็จะมี4นะครับตัวนี้2 7นะ ตัวนี้ก็ จะเป็น4 2 7กลับมาอย่างนี้นะครับ อันนี้2 3โอเคนะครับ มันจะเป็น7 2 3โอเคตัวเดียวนี่นะครับ7 2 3นะครับ7 2 3เด่นที่สุดโอเคนะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับ2 3เป็น2 3 2 3 2 7ตัวนี้7 2 3นะครับวนตัดเลี่ยนไปด้วยนะครับตัดเลี่ยนไปด้วยตัดเลี่ยนด้วยนะครับตัดยังไง นะครับมันมี2 3 2 7แล้วก็จะ7 3ยังไม่มีนะครับตัวนี้7 7 3ยังไม่มีหรือ3 7นี่แหละนะครับเอา3 7นะครับ3 7เอาเน้นให้นะครับเอาตัวนี้ก็แล้วกัน เขียนแล้วเขียนเลยนะครับเขียนแล้วเขียนเลยแต่บอกว่าแต่คนฟังให้ฟังเป็น37นะครับแต่เขียนไว้ที่73นะครับ ฟังไว้33 ก็อันนี้ให้กลับคือ ประกบให้ครบเลยนะครับ ประกบให้ครบเลยใน 3 ตัวนี้นะครับ 7 2 3 นะครับฟันตัวเดียวก่อนนะครับ ชุดเดียวเลยนะครับ ชุดเน้นชุดเดียววัดใจ นะครับ วัดใจ 7 2 3 ตัดเล่นด้วยนะครับ ตัดเล่นด้วยเป็น 2 3 2 7 2 3 2 7 แล้วก็ 3 7 นะครับ หลัก 10 บนมันจะเน้นที่8 0 1 3 4 ก็จะเน้นเอา 3 นะครับ เอา 3 นี่แหละ 32 กับ 37 นะครับ สรุปแล้วคือ 32 กับ 37 นะครับ เขียนให้ฝั่งนี้ก็แล้วกันนะครับ เขียนให้ฝั่งนี้เน้น 2 3 2 7 นะครับอ้าวเน้นให้เลยนะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ อยู่ในชุดนี้ 2 3 2 7อันนี้ลาวพัฒนานะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเอาอะไรมาใส่นะครับ2ถ้า 2 3 ก็ 7 2 3 มาใส่นะครับ 7 2 3 ถ้า 2 7 ก็ 3 2 7 มาใส่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณให้ไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ไว้ประมาณนี้ ก็ลดตัวเลขลงแล้วนะครับ จาก 18 ชุด เหลืออยู่ 8 ชุด หายไป 10 นะครับ หายไป 10 ก็คลิปนี้ก็คงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็อยากให้ FC ถูกนะครับ ถูกวันนี้ก็ คิดว่ามันมาแล้วอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันมา 9 ตัว เริ่มต้นมา 9 ตัวแล้วก็ตัดทอนลดมานะครับตามสเต็ปตามสูตรนะครับ ครับก็คงจะ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย 2 ตัว 3 ตัว ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ